พี่น้องทุกคน เอ่อเมื่อนี้สามแยกประตูผีฟาร์ม นะครับพบกัน เอ่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สีมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่ง ว่าคลิปที่ สามแยกประตูผีฟาร์มลงไปหันมันตัวพี่น้องบ่สิพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้แล้วครับเด้อ เอ้าเนี่ยหลังแรกแรกมัน เนี่ยไส้กุ้งครับ อืม ภาษาที่เขาจะเอื้นกันว่าปลาตุ้มกุ้งนะ อืมตุ้มกุ้ง แต่ว่า ตอนแรกพี่นะครับยามเอาไปพิ้ว อืม น้ำเศร้าได้กุ้ง นะครับ สะสมมาเมื่อละ เล็กน้อยครับนี่ละ อ่า ถ้ามันนะครับ ก็คือ หลังเล็กน้อย ไปนะครับหลังเล็กน้อยไปครับ ตื้มกันไป อาจจะได้ เอาไปก้อยก็ได้เอาไปมกก็ได้ นะครับ หลังจาก ยามแล้วก็ สิบเจ็ด เอา อ่า สิบเจ็ดเอา นั่นนะครับอันนี้บ่มี อันนี้มันหัวแล้ว อ่าสิบเจ็ดเอา ผักกะแยงไปมกใส่ นะครับสิบเจ็ดเอาผักกะแยงไปมกใส่ มก สู้พี่สู้น้องเขากิน อืมกินบ่เบิด เหลือกินก็ขาย นะครับ อืมส่งพี่ส่งน้องไป อืม ใช่ก็ กุ้มกุ้งก็เริ่มห่างเริ่มยังไปแล้ว นี่ครับหลังนี้ถือร้ายครับเล่นเพื่อๆนะครับเอาให้พี่น้องมึง ตายให้พี่น้องมึงดู อืม สดๆครับในใน หลังไหนมันดีก็ ถือร้ายครับเขาร้าย อืมถ้า ใส่มันไหม ใส่ดี อืมใส่ดีก็คือ เขาข้างหลังนะครับเขาข้างหลังกลางเว้น ยามไปยามไปก็ สะสม หลังเล็กน้อยไปก็ตื้มกันหลาย นะครับ เอ่อคือมื้อนี้ก็ จะได้ แล้วย่างนอนดอก นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ครับเนี่ย ปลาซิวหางแดง นะครับปลาซิวหางแดง ครับไปยังก้อย ก้อยให้ขวากันครับไปยัง อืม อ่าสะเบิ้ง สะเบิ้งตอนจบครับพี่น้อง สะเบิ้งตอนจบ นะครับ สำหรับ เอ่อคลิปนี้ไทย เอาปลาให้ เอ่อพี่น้อง ได้เบิ้งนะครับปลาซิวหางแดงหมกแซ่บขนาด ก้อยก็แห้งแซ่บนะครับก้อยก็แห้งแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ สามแยกประตูผีฟาร์มก็ ขอสวัสดีครับ